แชมป์ เอ็น พี ซี เกมนี้ต่อบอลของเลสเตอร์แล้วครับ
มาที่
อยู่
นาโช นาโช
อามาตี้
เอามาที่
ตั้งที่สุดท้ายแล้วครับ
โหนักเตะไม่ได้ดูบอลทีมอื่นนานเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยอะ
ลองฟาสให้มาเมดิสัน
ไม่เออไม่ได้สั้นนี่รู้รู้อยู่
ขวาขออยู่
ขอยาวๆมาที่
รถถึงแล้วครับเบเลล่า
เอร่า
เบเลล่าชิงกับดุสริฮอ
รู้สึกหอโอ้ย
ไหลต่อยกขึ้นมา
ฮอนี่มันมาจาก เป็นนักเตะมาจากไอ
ช่องชิโชแปะมาที่ ดุสริฮอเมดิสัน
ฮอมาจากเชลซีเด็กเชลซีเด็กเก่าเชลซีนี่
มามายาวแล้วครับตรงนี้โมเสสสายพิซซ่ามาบอลเข้าทางโคดาก้าไหลมา
บ้าน
กับคาสตานเปิดติด
ฮัสซัน
โฟพาน่ายิงลูกไม่ขึ้นเลยครับเมดิสันเกมของทางเชลซี ฝั่งเลสเตอร์เมนดี้ได้แต่ว่าโอ้เมนสันดู ต้องดูว่าอย่างไรนะครับเกมนี้ หลัง ทางของเจมส์ริสัน
พรุ่งนี้เจอกันที่อุดรนะครับทุกคนผมไป มีร่วมคาราวานกับ ขับมอไซค์ด้วยแล้วก็
เอนโซ เฟร์นันเดสเหยียบเท้า
เล่นตอน ตอนกลางวันด้วย
ย่ำเข้ามาเลยเหมือนกันนะครับ
โอ้โห เสียไม่เยอะ
น้องซินดี้มีของขายครับสวัสดีครับ
วันนี้มีลูกประเภทนี้เยอะเหมือนกันนะ
หน้าลูกที่เป็นฟาวล์ได้หมดเลยนะครับตั้งแต่ ก่อนหน้ารถฝั่งของเชลซี ที่มูรินโดนเหยียบ น่าจะได้ฟาวล์ มาจากวันนี้ของทางมิลิซันก็น่าได้ฟาวล์แต่ก็ถือว่าปล่อยให้เปรียบไปนะครับกาวผู้สิ ฮาโรเตเต้พิบาลอาจจะเก็บ บางอย่างไว้เพื่อที่มันใช้ตรงนี้นะครับของทางโรเจอร์
ปีกขวาซ้ายเลยนะครับ
ไป ปักธงแดงวะ
เหมือนวันนี้ลองให้โอกาสคนอื่นๆบ้างครับหลังจากที่เลสเตอร์เองก็ แพ้มา ติดต่อกันถ้าเป็นในบอลลีกนี่ก็สามารถแบบยิงไม่ได้นะครับเพิ่งกลับมายิงประตูได้ในเกมนี้
ดูบอลนี่น่าเครียดเลยครับ เชลซีวันนี้เชียร์เชลซีครับ สวัสดีครับสวัสดีนะพี่กุ๊กไก่อ่านทันไหมไม่ทันเลยยิ้มไม่
ตกลงมาด้วยนะ
ดูดูศูนย์หน้ายังดูหนุ่มอยู่นะครับแต่ผู้รักษาประตูนี่
เห็นว่าคือลีนิเกอร์เองแกอายุ น้อยกว่าอยู่สักสิบปีแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเป็นคน อายุหกสิบสองที่ <laughs> ดูเด็กกว่านั้นอีก
กินปลาแดกมาเมื่อกี้กินส้มตำยังไม่ได้ล้างมือเลย
ช่วงปีเก้าศูนย์นี่ชิเกอร์ก็ สี่สิบแล้วครับ
กินส้มตำติดมือหอมมาก ชอบ ไม่ได้สันโดนเหยียบเข้าไปตรง
สโมสรที่เรียกว่าเป็นจุดกำเนิด
ตรงหลังเท้าครับ
นักเตะดีๆดังๆหลายต่อหลายคนมาหลายยุคหลายสมัยนะครับ เพียงแต่ว่าฤดูกาลนี้นี่พวกเขาตกอยู่ในสถานะที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกันครับกับการอยู่รอด ซึ่ง โรเจอร์สบอกว่าถ้า ปีนี้นี่หนีตกชั้นสำเร็จนี่จะเป็น เรียกว่าเกียรติประวัติสำคัญครั้งหนึ่งของเขาเลยนะครับคือ ใช้การ พูดแบบกระตุ้นแบบนี้เลย
เกมต่อแล้วครับบอลถึงดูสวิฮอย้อนมา เปเรล่าหนูตั้งที่ ฟาสครับ เอาฟาส
เอาฟาดเหรอ
ออกมาที่คาซัง
ต้องรับอย่างนี้แหละเชลซีอ่ะ
ยังเปิดไม่ได้
โมดิช
ต้องย้อนกันใหม่แล้วครับมินดี้
โมริก
อามาตี้ เข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับสกอร์ยัง หนึ่งสองเท่าเดิมดูซิริฮอ สเต็ปนี้ได้
ดี
นี่หลุดเท้าแล้วสิบอยครับเชลซีชิเวลเคลียร์ป่ะข้างหน้า
หนุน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 
ติดสุดท้ายเป็นเลสเตอร์เข้าบอลต่อ มินดี้ ไหลมาดูนาครับดูชอบมีคูลิบอรี่อยู่แล้วมีปะทะกันอีกแล้วครับผู้สินมองไม่ว่าอะไรเกมเดินต่อ
ไป
เมซิซันโดนกาลเกอร์ปั๊มได้ครับ
กาลาเกอร์
ปั๊มแล้วดูกาลเกอร์มีบุริตัดช่อง
กาลาเกอร์ มูดิสวย
บุริเจอกับสุธาบังบังไว้ก่อนสุดท้ายก็
ผมโอ้ยมูดิ โดน
บอลลั่น
มันโดนไอ้
ไปสะดุดบล็อกแล้ว
ตัวนี้โคตรใหญ่เลยอ่ะกระแทกทีเดียวปลิวเลยอ่ะ
ถ้าทรงมันดีนะมูดิกอะ
อาจจะเป็นจังหวะที่เขาต้องเรียนรู้นะ
เออ
ไวด้วย
ครับการเล่น
มันต้องกล้าคนต้องต้องกล้าออกบอลให้มูดิกเล่นบ่อยๆเนี่ยต้องกล้าออก
ใน เปิดเนี่ย จังหวะแรกคือ บังแล้วเกรงตัวแต่กลายเป็นว่าเหมือน กะแรงปะทะของซูต้า
ตัวนั้นมันแข็งจริง
มันแข็งไงมันตัวใหญ่ดิแม็กไกวสองเลย
อืม เออแม็กทรงแม็กไกวเนาะ
เอาตัวเองเสียหลัก
เออเลสเตอร์มันชอบกองหลังทรงแม็ก
เอาไม่อยู่
เออเนี่ยเลเตอร์มี
ไกว
ช่องนี้
กองหลังอย่างเงี้ย
เมดิสันแก้เข้าทางของมูดิกแล้วเป็นบอลของเชลซีนะครับโรตชิก
สวย ลอฟตาชิส ออกมาที่
ลงมาตั้งข้างหลังเลยที่
คูริบารีมาที่โคซิสคูริมาที่คูคูเรีย
มาที่ โคเซส คูเรย่าก็
คูเรียมา
หลังจากที่เลสเตอร์ครองบอลอยู่พักใหญ่
โคคูริบารี มาที่โฟราน่า
เชลซีฝ่ายครองบอลบ้างโฟนา
โฟราน่ามองหน้าดูเจอทีมเก่า
โอ้น่าเจอทีมเก่าวันนี้
เล่นกับโรตชิกแล้วครับ
เล่น โดซชิกกลับคืนมาที่ เอนโซ
ทางซ้ายโล่ง
เอนโซซ้ายเอน
คูเรย่าฉลับไปแล้วครับ
คูเรีย ยังไม่กล้าให้ครับมาที่ใกล้ๆโควาซิช
สตันกับโควาซิช แล้ว
ซ้ายมี
ไหลถึงชิเวล
ชิเวล ชิเวล ชิเวล
ยกขึ้นมา
โคซิสโหโดนบีบโคซิสไปกับบอลนะต้องชมว่าไปกับบอลได้ดีฮะเจ้าตัว
มาโควาซิส
จริงโคตรอยากได้โคสิตเลย
โฟฟาน่า
สี่สิบล้านปอนด์
เราจะชิกแล้วครับมีใครทางซ้าย
ถ้าแบบเชลซีขายโคซิดอพี่โทรไปด่าเจ้าของสโมสรเลย
ซ้ายหักเข้ามาฉลับทางกอลเกอร์กอลเกอร์ โยกโยกแล้วเปิดซ้ายลึกไปครับ
โอ้โหเปิด
ไม่มีใคร
ตรงกลางมีแค่
เปิดแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เดียวนะ ลงมาเล่นตำแหน่งยืนเหลื่อมมาทางขวาหน่อยนะครับในแถวมิดฟิลด์นะครับสำหรับกาลาเกอร์ที่ถูกส่งมาในครึ่งหลัง
ออกของเลสเตอร์ลูกนี้ชิเวลอาร์ได้โคซิได้อยู่
เล่นแผนยังไงวะ โหสิทธิ์
ไหลมา
มากาลาเกอร์
เกือบ แทงมาให้
แทงมาทำไง
ขายฮาเวต้
โอ
โดนสำคัญไปเยอะเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ต่อบอลวิ่งทำทางกันได้สวยแล้วนะครับเชลซีครับ เลสเตอร์มี
ขอดูขนรักแร้ <laughs> ยุ่นบอกขอดูขนรักแร้
ได้ บอลสองนี่เป็นของทีมเยือนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ไม่ต้องดูนะฮะดมได้คุณดมผมดมดมรักแร้แทน
เสียหลักไปในจังหวะตวัดยิงครับฮาวเวิร์ต
ดมแทนดีดีไหมฮะ
มาตี้เปิดมาจะโดนดักอีกแล้วครับโดยชิเวล
มาที่จิเวลรับตัดชีโอ้จับบอลลั่น
เราจะชี้ มีโซ่มาประคองครับ
เอนโซประคองมาที่คูลิบารียาวๆ
คูลิบารี ซ้ายไม่มีใครซิบอลให้เลสเตอร์อาก็ดูว่าบอกของเลสเตอร์จะห้าเมนดี้
เฮ้ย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 
ยังพอมาได้ครับเมนดี้ไหลมา
เมนดี้
ดูสุริฮอ
คูคูเรย่า
สุริยามาทันร่วงเลยครับลูกฟรีคิกของเลสเตอร์ เล่นเร็ว ฮิโรโช ขวางมาดูซิฮอไหลต่ออ่าครับเบนสัน ช่องซ้าย
ยา
ยิงคาสตา
อ้า
แล้วทางที่สองเป็นคุลิบารีมาซ้อนล็อกชี้ได้ทันโอ้โห
โอ้
โอ้วันนี้นี่อ่านจังหวะ รอซ้อนเพื่อนได้ดีมากนะครับคูลิบาลี ทำหน้าที่กองหลังตัวกลางตัวสุดท้ายได้ยังแน่นอยู่ครับ
เรียกว่าซิวา ฮอมันลึกไปแล้วครับลูกนี้ชกมาไม่พ้นคาสตานเข้าประตู
สวย อ้าว
ทุบทิ้งไปมายึดเคลียร์ได้แล้วตามที่สามของทางมาตี้ให้มาที่คาสตานอีกทีนึงติดคูคูเรย่าโอ้โหโอ้
เว้ยนิดเดียว อย่าอย่าอ้า โอ้เกือบโดน
เลสเตอร์ตีเสมอไม่ได้ครับ
คุณพ่อวิ่งจังหวะเกือบโดนอ่ะ
บอลยังไม่ออกเบนซันคลองได้อยู่โดนเกี่ยวทิ้งไม่ได้โอ้โหจังหวะของเกป้าชกไม่ขาดแล้วครับเกือบถูกลงโทษ
แล้วตอนนี้เลสเตอร์เน้นการเปิดโด่งย้อยนะครับคือไม่ได้เปิดพุ่งนะครับแต่เปิดบอลโรยลงมาเพื่อซื้อความสูงนะครับที่ได้เปรียบนะครับเกือบได้ผลด้วยครับ ยังตีเสมอไม่ได้จะเปลี่ยนตัวทีเดียวสามคนเลยนะครับเลสเตอร์ครับบูบาการีซูมาเร่นะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ก็แทนที่ของนอร์มาลิสเมนดี้ครับตำแหน่งเดียวกัน แล้วอีกสองปีนะครับแฮร์รี่บาร์นส์กับเตเต้ครับ ดานิเอลอามาตี้ ออกพร้อมๆกับแอสซันดาก้าครับ
คือเลสเตอร์ปีนี้รุ่นนี้ตกชั้นประปง
ก็อาจจะปรับระบบด้วยนะครับเพื่อ
ปีนี้ฟอร์มแย่ว่ะ
เพิ่มตัวรุก เดิมพันข้างหน้าให้มากขึ้นนะครับสำหรับโรเจอร์สในช่วงเวลาที่เหลือ มีปัญหาเรื่องความฟิตด้วยนะครับ ฮาวิบาร์นส์ใน
แบบ
เกมนี้ครับเลยทำให้อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่เขา
มือประตูเหรอ เกี่ยวมือประตูด้วยเหรอ
ถูกส่งออกมาในช่วงครึ่งหลังเท่านั้น
ต่อทุ่งของเลสเตอร์โดยเปเรล่าทุ่มมาให้เต้เต้นะครับเต้เต้เจอรุมสอง
มันเซฟดีนะ ขายของดีไปให้ใครก็ไม่รู้
เปิดมาคุริยาเคลียร์ ได้เดินหน้าต่อ ช่วงเวลาที่เลสเตอร์พยายามบุกเข้าใส่เชลซีนะครับ สถานครึ่งแรกก็เป็นแบบนี้แต่เขาโดนส่วนประตูเดียวโดนขึ้นนำอีกครั้งว่าครึ่งหลังจะเป็นอย่างไรบ้างปอเต้เต้ฉลับมาเข้าทางของอินาโชตึกโย
อ่า
แล้วมีดูซิฮอปล่อยไหลมากระชอกมาที่เจมส์แมดดิสันจับยาวไปครับผู้โดนกระเกอร์บล็อกได้แล้วทีนี้แล้วชิกสวนแล้วครับ
ดี ไปสวน ลอฟตัสชีครับมาที่ด้านด้านขวา
ดูกระเกอร์น่าทำหน้าที่ในการ
ลากมาลากมาเครื่องความเร็วด้านในมีให้มาโอ
ประกบของแมดดิสันลูก้นี้จ่าย
ย อ่าโมดิโมดิไป
ยังได้ครับมูดิสอาครับ
ไป
หรือว่า
ไปครับไป
มูดิได้หาช่อง
โมดิโมดิ หาช่องโอ
หาช่องติดบล็อกข้องทางสุธาแล้วสุดท้าย ทำให้ฟาวเตะมุมแล้วครับ
ความเร็วของมูดริกครับโอ้ที่ไปกับบอลได้คล่องแคล่วแต่ว่าจอสุดท้ายเนี่ย โดนซุต้าอ่านได้ครับแล้ววิธี
ดูท่าอีกแล้ว
การบังทางซุต้าดู
ดูท่านี่ของดีเลย
การ ก้าวของเขานะครับคือ บีบให้มูดริกนี่ออกไปทาง
ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะดูท่าแบบ
ด้าน กว้างครับเพื่อให้มุมแคบ
ทรงแม็กไวอ่ะ
แล้วก็บล็อกได้แม่น
เตะมุมของเชลซีแล้วครับ ลุ้น ประตูที่ห่างออกไป เปิดย้อยมาเหมือนกันให้กับฮาวเวตเตะตัว
อ้าว
โอ้โห เซฟแล้วก็เดี๋ยวได้เคลียร์ยังยังสองหนึ่งเหมือนเดิม โอ้โห ก็มีโอกาสที่จะได้กันทั้งคู่เลยนะครับแต่ก็ยังไม่ขยับไปไหน เอนโซเติมใหม่ เรื่องนี้ลึกไปแล้วครับ
สองเซฟในครึ่งหลังของเขาจากจังหวะเตะมุมของเชลซีนะครับที่ช่วยให้เลสเตอร์นี่ยังอยู่ในเกมก็ว่าได้ครับ
ดูสริฮอลเลน่าใหม่ เปเรล่าย้อนมา สุชา ตันกับซูมาเล่แหละครับ อืมอ่ากันซูมาเล่จับยาวจับก็เสียบอลให้กับเชลซีดูว่าฮาเวสกำลังจะหลอกหาได้ที่เอนโซเอนโซไม่ไม่ได้เปรียบนะครับจะแล้วชิกเปิด
อ้าว
ติดสุดท้ายที่ทางวอลฟาร์ดโอ้โหเตะมุมของเชลซีแล้วครับ
โอ้โหดึงจังหวะรอช่องจ่ายแบบเหนือชั้นมากนะครับโซเฟร์นันเดสดูนะครับจ่ายตรงนี้อาจจะยังไม่ได้เปรียบแต่มาให้ตรงนี้นี่ครับพี่บาสขาตายเลยครับโอ้โหแต่ว่าฟาสเองก็กวาดสวยนะครับในการซ้อนบล็อกตรงนี้ไม่ให้เปิดของล็อบซัสชีคนี่ไปถึงกาลาเกอร์ได้
มาลุ้นต่อจากลูกเตะมุมของเชลซีแล้วครับ เมื่อสักครู่ก็เกือบจะทิ้งห่างออกไปในเที่ยวนี้ว่าจะได้ลุ้นแค่ไหน
ไอ้คูลิเวอรี่คูลิคูลิเวอรี่นี่มันหัวล้านกันนะพวก
โดยชิเวลแล้วครับ
มันเลยตัดตัด skinhead หัวมันล้าน
ชิเวล ทางเสาสองได้กกทางของฮาแวตไม่มีอะไรก็วอร์ดแต่สวน หรือว่าเดนนี่วอร์ดเห็นเห็นเป้าเอาเห็นแล้วจะแม่นแค่ไหน
บอร์ดนี่มาจากไหนพวกคุณคุณ
ข้างหน้า
คุณคุณ
หมีเต้เต้นะครับโกสิต
หน้าตาเหมือนดาราเลยดาราฮอลลีวูดเลย
คูลิบอรีสอดได้อีกเที่ยวหนึ่งครับโอ้โหแล้ว
ง่ายๆดี
คอบอกก็อ้าวแล้วดักลูกนี้แฮนด์บอล
เล่นยากเล่นยาก
ดูซิงออ่าก็เลยเสียการครองบอลให้กับเชลซีแล้วครับ
เล่นยาก
เล่นเชิงตรงนี้ของโควาซิชนี่เสี่ยงเหมือนกันครับแต่ว่าเอาตัวรอดมาได้นะครับ
ผมดูบอลก่อนนะครับทุกคน สงสัยกระจิกกระใจไลฟ์ละ
ลูกโหม่งของฮาเวิร์สครับ ลูกนี้ครับที่กดลงพื้นมาแล้วแต่วอร์ดโอ้โห
บ๊ายบายครับ
ปฏิกิริยายัง เยี่ยมเลยครับปัดได้
สวัสดีครับ